วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้นะคะ แต่ไม่ใช่หน่อไม้ อะไรนะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราจะมาแกง แกงได้เหมือนหน่อไม้ ของเราหน่อไม้สดเราเลย อร่อยเหมือนกัน เรามาดูกันนะคะว่าจะทำยังไง เราเราจะใช้ผักเคลนะคะ แทนใบย่านางเนาะ จะใช้ผักเคลแทนใบย่านางแล้วก็ปั่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา หั่นหน่อไม้ไว้แกงกัน ก็จะ หั่นแบบนี้เนาะ เหมือนหน่อไม้ฮะ แบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาใส่หม้อกันเลย นี่ไง ใบย่านางแม่น้องภูมิจะไม่กรองนะ แม่น้องภูมิจะปั่นแล้วก็เทใส่เลย แต่ถ้าใครไม่ชอบ ไม่ชอบข้นก็ก็กรองออกนะคะ แล้วก็จะมาใส่ ในนี้ก็จะมีบวบฝรั่งเนาะ แล้วก็มีมีเห็ดหูหนู เนาะ มีเห็ดหูหนู เดี๋ยวเราจะมาปรุงทีหลังนะคะ เราจะมาใส่ปลาลงปลาร้าทีหลังเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ใส่ฟันสิงโตด้วย แม่น้องภูมิใส่หญ้าฟันสิงโตด้วย ก็จะมีเห็ดหูหนู มีบวบฝรั่งนะคะ ฟันสิงโตเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ